พุทธนี้พบกับการแข่งขันร้องเพลงไทยจาก3ประเทศ3ามสไตล์ต่อมาค่ะมาได้ข้ามาเพื่อโคตรได้เดินดันดดันแต่ว่าไอ้น้าแชร์หรอชอบมากครับมันสนุกครับแล้วก็ผมอยากเห็นคุณพี่ร้องเพลงกับคุณลำยัยไหรงเจอ ต้นฉบับมาร้องให้ผมฟังเองอ่ะอาสุรชัยอ่ะอค,อออคือมันโหดมากเพราะว่าเขาพูดสาไทไทยไม่ได้เลยอ่ะพี่ซีแบบเขาร้องเพลงได้แบบโหดมากล เชียร์พวกเขาไปพร้อมกันในโอน้ลนอหนอไอเลอิฟเบองไทย2ทุ่ม15ครับ